สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำแบบฝึกท้าทายในเรื่องของการวัดปริมาตรนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ ในหน้าที่ 139 นะคะ ข้อ 3 เติมคำตอบ ข้อ 1 แม่ใช้เหยือก 4 ใบ แต่ละใบมีความจุ 1,120 มิลลิลิตร ใส่น้ำใบเตย 5 ลิตร ได้เพียงพอหรือไม่ เพราะเหตุใด นะคะ มีเหยือกอยู่ 4 ใบนะคะ 1 ใบมีความจุ 1,120 มิลลิลิตร และถามว่าถ้า 4 ใบจะมีความจุเท่าไหร่ พอกับ ถึงปริมาตร 5 ลิตรหรือเปล่านะคะ เราก็จะต้องนำ 4 คูณด้วย 1,120 นะคะ ก็จะได้ 4,480 มิลลิลิตร 4,480 มิลลิลิตรเนี่ย ไม่ถึง 5 ลิตรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีน้ำใบเตย 5 ลิตร เราจะใส่ลงไปในเหยือก 4 ใบเนี่ย ใส่ได้พอไหมคะ ใส่น้ำใบเตยได้หมดไหมคะ ไม่หมดนะคะ ก็คือไม่เพียงพอ เราก็จะตอบได้ว่า ไม่เพียงพอ เหตุผลก็คือ เพราะเหยือก 4 ใบตวงน้ำได้นะคะ ถ้า 1 ใบตวงน้ำได้ 1,120 ถ้า 4 ใบเพิ่มมากขึ้นเท่าๆกันหลายๆ ครั้งก็ทำวิธีคูณ 4 คูณ 1,120 เท่ากับ 4,480 มิลลิลิตรนะคะ แต่เรามีน้ำใบเตยอยู่ 5 ลิตร ถามว่าใส่ได้พอไหมก็คือไม่พอ นะคะ ซึ่ง 4,480 มิลลิลิตรเนี่ยมีความจุน้อยกว่า 5 ลิตร หรือ 5,000 มิลลิลิตร มาดูข้อ 2 นะคะ นม 1 กล่องมีปริมาตร 1 ลิตร 250 มิลลิลิตร ต้องการนม 12 ลิตร จะต้องซื้อนมอย่างน้อยกี่กล่อง ถ้า 1 กล่องมีปริมาตร 1 ลิตร 250 มิลลิลิตร แล้วถ้า 12 ลิตร ต้องซื้อนมกี่กล่องนะคะ ก็คือ จะต้องซื้อนมอย่างน้อย 10 กล่อง เพราะถ้าซื้อนม 8 กล่องนะคะ มีปริมาตรนำ8คูณ 1,250 ก็จะเท่ากับ 10,000 มิลลิลิตร ซึ่ง 10,000 มิลลิลิตรเนี่ยเท่ากับ 10 ลิตรนะคะ แต่ในโจทย์ต้องการนมเท่าไหร่คะ 12 ลิตร ถ้า 8 กล่อง ได้แค่ 10 ลิตร ยังไม่ถึง 12 ลิตร ถ้าเราซื้อเพิ่มขึ้นอีก 1 กล่องนะคะ ถ้าเพิ่มอีก 1 กล่อง ก็เอา 10,000 มาบวกกับ 1,250 นะคะ หรือเอา 10 มาบวกกับ 1 ก็เป็น 11 ลิตร 250 มิลลิลิตร 11 ลิตรถึงก็ยังไม่ถึง 12 ลิตรใช่ไหมคะ ซื้อ 8 กล่องแล้วเพิ่มอีก 1 กล่องเป็นเท่าไหร่คะ 9 กล่อง 9 กล่องแล้วยังได้แค่ 11 ลิตร 250 มิลลิลิตรนะคะ ไม่ถึง 12 ลิตร ดังนั้นต้องซื้อนมอย่างน้อย 10 กล่องค่ะ จึงจะถึงปริมาตรที่ต้องการ 12 ลิตรนะคะ หรือวิธีการคิดเราอาจจะคิดแบบอื่นก็ได้นะคะ เราอาจจะเอา 12 ลิตรตั้งแล้วก็หารด้วย 1,250 แบบนี้ก็ได้นะคะ มาดูข้อ 4 นะคะ เติมคำตอบ มีภาชนะ A ความจุ 3 ลิตร 500 มิลลิลิตร ภาชนะ B ความจุ 17,500 มิลลิลิตร ภาชนะ C ความจุ 7 ลิตร ข้อ 1 ใช้ภาชนะ A ตวงน้ำจนเต็ม แล้วเทใส่ภาชนะ B กี่ครั้ง จึงจะได้น้ำเต็มภาชนะ B พอดีนะคะ ก็จะได้ 5 ครั้งค่ะ เพราะภาชนะ A มีความจุ 3 ลิตร 500 มิลลิลิตร ซึ่งเท่ากับเท่าไหร่คะ 3,500 มิลลิลิตร พอเราเทใส่ภาชนะ B ครั้งละ 3,500 มิลลิลิตร จะได้ 5 ครั้ง ซึ่งจะมีความจุนะคะ เราก็จะนำ 5 คูณ 3,500 เท่ากับ 17,500 มิลลิลิตร ซึ่งเท่ากับความจุของภาชนะ B มาดูข้อ 2 นะคะ ใช้ภาชนะ A และภาชนะ C ตวงน้ำจนเต็ม เทใส่ภาชนะ B ภาชนะละกี่ครั้ง จึงจะเต็มภาชนะ B พอดี ตักน้ำใส่ภาชนะ A นะคะ แล้วเทใส่ลงในภาชนะ B แล้วก็ตักน้ำในภาชนะ C แล้วก็เทใส่ลงในภาชนะ B ถามว่า ต้องใช้ภาชนะ A ตวงกี่ครั้ง ภาชนะ C ตวงกี่ครั้งนะคะ จึงจะเต็มภาชนะ B พอดี ก็คือ เราจะใช้ภาชนะ A 1 ครั้ง และใช้ภาชนะ C 2 ครั้ง เพราะใช้ภาชนะ A 1 ครั้งเท่ากับ 3,500 มิลลิลิตร และใช้ภาชนะ C 2 ครั้งเท่ากับ ภาชนะ C ความจุ 7 ลิตร เท่ากับ 7,000 มิลลิลิตรนะคะ 2 ครั้งก็ต้องนำ2คูณ 7,000 เท่ากับ 14,000 มิลลิลิตร ภาชนะ A 1 ครั้ง 3,500 มิลลิลิตร ภาชนะ C 2 ครั้ง 14,000 มิลลิลิตร เมื่อรวมกันก็จะได้นะคะนำ 3,500 บวก 14,000 เท่ากับ 17,500 มิลลิลิตร ซึ่งเท่ากับความจุของภาชนะ B เป็นยังไงบ้างคะ แบบฝึกท้าทายในเรื่องของการวัดปริมาตร ไม่ยากใช่ไหมคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ